ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อรวยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่อรวยสวัสดีเอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ
อ้าว
ทุก
ไป
ทั้งสี่
ทุกท่าน
ใส่ละกู
ช่องเลยนะครับเฮ้ย
นะคะ
เป็นนอน
<laughs> ลงรางแล้ว เอ่อ
บักลา
โอ้มือ
พอดี
มือนี้ว่าแม่นของขลังเด้อมือ
พ่อรวย มันมีหมาหน่อยนะครับเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะบักลานางยูขั้นเออนางยูซื้อหรอกเออที่ได้ออกคลิปเพิ่นเนาะเออ
ชาบู อืม
นางยูซื้อบักลากับนางยูซื้อก็แล้วก็พนมมือไหว เอฟ ซี แท้หวัดดีจ้าครับ
เออ สวัสดีครับ
อืม
<laughs> จ้ายังไงตัวเถิกเด่น
เออ มันคือว่าชาบู
ตัว ไอ
ฮะ
ตัวเถิกเหรอ
ตัวเถิกตัวเถิก
ตัวเถิกนะอืม
โอตัวผู้นะครับท่านผู้ชม
อ่ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับ
เออ
หลังจากก็พ่อรวยห่างหายจากวงการไปนิดนึง
อืม
อ่ะไปเล่นหนังสือเนาะ
อืม
มาเป็นยังมองนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นมานั่งกันเลยหรอกมาเป็นยัง
เออเดี๋ยวไปตีมาดอก
ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะ เม้นมาเยอะเหลือซะเหลือเกิน เยอะก็เยอะจริงๆ
อืม
ไปตามพ่อรวยให้หน่อย จะฝันไม่ฝันก็ไปตามให้หน่อยไปถ่ายให้หน่อย ขอได้เห็นหน้าเห็นตา
อืม
เนาะพอพอกับบางบางทีเพิ่นว่าถ้าเพิ่นบ่ได้ฝันบ่เพิ่นอยากเลขมันบ่เข้าพอเลขมันบ่เข้ามันก็บ่อยากให้ทายจังซี่แหม
ค่ะ
ประมาณนี้แหมแต่ว่านี่มี เอฟ ซี เรียกร้องมาหลาย คือว่าสิฝันบ่ฝันก็สร้าง
อืม
ทายไปโหลดปฏิเออเนาะเจ้ามื้อนี้สิมาทายบักชาบูแทนอืม
เอาฮะ
วันนี้ท่านผู้ชม
อาบกัน
คือเดี๋ยวเฮ้ยพอเป็นไงเนี่ยเป็นเป็นไงเลขเลขเข้าเป็นไงได้ฝันบ่ช่วงนงช่วงนี้
โอ้ย ฝันก็จำบ่ได้ ฝันว่ามันเป็นเลขเป็นเบอร์ก็บ่อยากให้
มาไทยเนาะ
เออบ่อยากมาทายย้าน
แม่นอยู่ น่ะเห็นบ่เสียผมไปที่นี่
ย้านพี่น้องว่า
อ่าจังสี่จังสั้น
ก็เลยบ่อยากบอกคันบ่ถูกก็สิว่า
อืม
โอ๊ย เสียเงินนำบักหั้นบักนี้ ก็สิว่าอีกนะ
อืม เฮ็ดให้พาเสียเงินจังสี่
มัน
เออ
มัน
จังสั้น
มันเป็นของธรรมดาเด้พอรวย
เออบ่คือหว่างเข้าพรรษาว่าหั้นว่ามันบ่พลาดเนาะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาแม่น อืม
แต่ว่าหลังออกพรรษามานี่เป็นรูป ฝันก็จำบ่ได้
อืม
ฝันก็ไปไกลไกลก็จำบ่ได้
แต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นว่า
เออ
เลขออกบังหันแปดสี่สามกับหกหนึ่งอะ
อืม
อืม
หกหนึ่งก็เป็นเลขตัวเก่าพอเรื่องเก่า
อืม
อืม
เพิ่นที่เคยเคยเคยฝันที่มันหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งอะ
อืม
นั่นล่ะ
อืม
มันเคยเป็นตั่ว
แม่น
ก่อนฝันสิบเจ็ดตัวเดียว งวดบ่ออกสองงวด งวดรุ่นมาเป๊ะเลยบอกจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บอกจั่งหนึ่งหกนี่ล่ะ
อืมอืม
บอกก็ก็ย่างหนีเลยคือว่าล่ะบาดนี้เราเล่นมันบ่ออก
ครับพ่อ โอ
บัดต่อ้มาจั่งมาออกนำก้น มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
มันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะอาวินเนาะ
เออ
อืม
ที่พอรวยนี่เพิ่นฝันแล้วเลขมันมาเข้าเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เด้ครับผมท่านผู้ชม ถึงเพิ่นสิมั่นใจว่างวดนี้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจมั่นใจคักเฮาก็การันตีบ่ได้ว่ามันสิเข้าหรือมันบ่เข้าแต่เพิ่นเพิ่นใจเพิ่นคือมั่นใจเพิ่นมั่นใจในความฝันของเพิ่น
อืม
บ่ได้มั่นใจว่าเลขสิเข้าบ่เข้าเด้คล้ายๆกับว่าแบบ คือมันฝันประมาณนี้ฝันคักฝันแน่ไหม
อืม
เออมันก็เลยว่ามั่นใจประมาณนี้จริงพ่อเลขมันบ่เข้าเพิ่นก็เคยบอกว่า บางทีนี่ถ้าหยุดก็หยุดไปยาวนิดนึงเด้
เออ
บางทีบ่สิมาก็มาให้เด้
อืม
อืม
บ่แม่นเด้บ่แน่เด้งวดนี้ถ้าฝันงวดนี้บ่แน่เด้ครับอาจจะนะ
อู้ลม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  เป็นช่วง
อืมมันเป็นช่วงๆไป
แนว แนวเลขฝันบ่แม่นเลขคำนวณคือเพิ่นเนาะ
อืมแม่นอยู่ครับ
คันฝันก็จั่งได้จั่งได้บอก
โอ้ยพอ
ก็จักมันสิแม่นบ่แม่น
เอาตรงเด้อต่อให้คำนวณก็ยังบ่เข้าเลย
อืม
บ่ต้องไปอีหยังมากมายอันนี้ก็แค่ความฝัน แค่เลขความนวณคำนวณเลขต่างๆ
ย้าน เอฟ ซี เพิ่นร้ายเพิ่นด่านั่นล่ะ
อืม
อืม
ฝันบ่แม่นบ่หยัง
ข่อยบอกหลายเที่ยแล้วอย่ามาให้เพิ่นเจ้าเสียข่อยเว้าที่นี่
อืม
อย่ามาให้เด้อคนเฮานี่ ถ้าเพิ่นสิบอกเลขถูกแม่นๆทุกงวดอะเพิ่นบ่บอกมึงเจ้าหรอก
อืม
ไว้ผู้เดียวถือกับวันผู้ที่หนึ่งบ่ดีก็บอกสิเนี่ยสิมาบอกโตสองโตสามโต
แม่น นี่ นี่เพิ่นมีน้ำใจพ่อ ที่ว่าเอามา
อืม
มาแบ่งปัน
งวดว่างหั้น อั่น มันไปออกอยู่ข้างหน้าเลยวันที่หนึ่งน่ะ หกหก
เออ
เพราะว่าพ่อนั่งอยู่หั้นเนาะ
ครับ
อืม
นั่งอยู่หน้าแต่รถนั่น
อืมๆ
อืม
งู งูสิงทอง
หือ
อืม
ตก ตกลงรถแล้ว
อืม
ขึ้นทางด้านใต้ประตูรถ
ครับ อืม
เจ้าของทะยานลุกสองเทื่อลุกบ่ได้วินหน้ามืด
ครับ
ลุกบ่ได้ว่าสิไปไปว่าพอแต่ลุกได้ เที่ยวสามนี่ลุกไปได้
ครับ
อืม
งูมันสิเกาะอยู่หน้ากระจัง หัวอยู่ทางใน
อืม
หางก็อยู่ทางในแต่โตงออยู่จั่งซี้
ครับครับ
อืม
เลยเอาฟอยล์ด้ามที่แขนอยู่งองอเลยไปเขี่ยดึง
เออ
ดึงแล้วมันปั๊วเข้าไปในเคียงเลยมิดอีหลี
อืม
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 เลยบ่เบิ่งมันเลย งูสิงทอง
เออ
อืม
อ๋อ สิงทอง
โตบ่ใหญ่ปานดอก
งวด งวดที่แล้วเนาะพ่อ
งวดที่แล้วมา
โอ
มั้นหกหกมันไปออกข้างหน้า
สามตัวหน้า
วันที่หนึ่ง เออ
อืม
โอ๊ย
อ๋อหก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 
หกสาม
หกหกเก้า
หกหกเก้า
หกหกเก้าแปดไอ
หกหกเก้าแปดสี่สาม
แปดสี่สาม
อา
อืม
อืม
นั่นล่ะไปอยู่ทางหน้า
เว้าแล้วก็
คันมันมาอยู่ทางก้นแล้ว
ก็เกือบเนาะ
เบิ่งบ่จืดคือกันแหล้ว
เออ
อืม
<chuckles> สองตัวก็ได้
ต้องมาบ่เตรียมถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
อืม
งวดว่างั้น
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง
นะ แม่นบ่
อืม
อืม
ผิดไปแต้มเดียว
อืม
เออไอ้
ได้ ได้หยังบัด
บ่แม่น มันมันออก
ข้างเคียงบ่
บ่ได้ข้างเคียงมันเป็นตัวกลาง
อืม คือกันกับข้อยชุดชุดนั้นตั่ว
หกหกหกเก้าแปดสี่สามมันเลขมันออกอันนี้หกศูนย์เก้าแปดสี่สาม
เออ ข้อยก็ผิดตัวกลางตั่ว หว่างเดือนก่อนก่อน
ถ้ามอง
งวด
ถ้าผมถูกนะ
อืม
น้องสิแจกน้องน้ำจักสองร้อยอยู่
ดีแล้วล่ะบ่ถูก
อืม
สองร้อย
เออ <laughs> โอ้ย
น้องน้ำมาดีแล้วว่าถือกระสันป้า
มันบ่ยังมาถึงดวงของเฮาเออบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็สิมาทายพอสำรวย
อืม ก็ถือกอยู่ ถือกินเอาก็ได้อยู่บ่แมนบ่
เอาสิมี เอฟ ซี เพิ่นถามหาหลายคน
ไปกวนมันไป
สิฝันบ่ฝันก็ซ้ำก็ต้องมาทายให้เพิ่นเบิ่ง
เออ บ่เป็นหยัง
เพราะว่าเพิ่นอยากสิมาตามอยากมาเว้าเออเพราะว่าหนึ่งพอเป็นคนเว้าม่วนเป็นคนเว้าคือ เอฟ ซี เขาอยากฟังเรื่องเล่า
อืม
เรื่องเล่าที่พอเว้ามาสิ่งสิ่งต่างๆนานาเนี่ยบ่ว่าจะเป็นเรื่องฝันสิเป็นเรื่องหยังก็ตามที่เกี่ยวกับอยู่ในวงชีวิตของเฮาแหม
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นอยากฟัง อยากฟังเรื่องเล่าชีวิตของเฮาอยากฟังหลายๆเรื่องที่พอไปพออีกอย่างในแต่ละมื้อในชีวิตประจำวันจังซี่แหม
อืม
เออเขาก็อยากตามพอรวยแน่จังซี่แหมครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม เออ
เอาเว้าแล้วก็ขึ้นมาก็
พ่อรวยบ่แม่นคนเว้าหลายบ่คุย
อืม
แต่ว่า
นะเว้าตามความจริงนะ
ครับ
ได้ยินข่าวเด้ออามได้ยินข่าวว่าพ่อ
ครับผม
พ่อรวยไปสิเป็นลม
เออ
อยู่
อยู่ไสพ่อ
อยู่ตลาด
อยู่
เอา
ในอำเภอ
นะ
คือวางซั่นเดี๋ยว
สุวรรณภูมิ
อยู่หน้ากรุงไทยพู้นแหล้ว
บอกฟังแหน่
อืมเพราะว่า
สุวรรณภูมิ
แต่หึงแต่หึง
พ่อรวยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
มื้อวันที่ มื้อ มื้อดับน่ะ วันที่สามสิบบ่
อืม
เออ มื้อสิบห้าค่ำ
เราเป็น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 เดี๋ยวก่อนที่เป็นมันเป็นจั่งใดเนี่ยพ่อ
แม่นวันที่สามสิบวันพระเนาะ
อืม
ถึงได้ไปเป็นจั่งซั้น
มันนั่น เป็นเวิงวางวางแล้วหน้ามืด
อืม
หมุนเลย
อืม
ครับ
อืม
หมุนแล้วบาดเขาเจ้ามาดึงจับแขนให้คนละกำจั่งซี้
อืม
เพราะว่า
โอ้ดีนะบ่ล่ม
บ่เลาเลา
บ่ล้ม
เลามีโรคประจำตัวนำพ่อรวยเป็นอิหยังแหน่เกาะ
อืม
เป็นเกาต์กับอันใดแหน่
เกาต์ความดัน
อืม
มีเกาต์กับความดัน
อืม
บาดนี้ท้อง
อืม
ท้องขึ้นบาดนี้เลย
ครับ
เออ
กระเป๋าอยู่ อยู่เลยเอา เอา เอามาดม ยาดมมา
ครับผม
อืม
อยู่กระเป๋าเจ้าของมาดม
อืม
มีแรงขึ้นแหน่เพิ่นหาเก้าอี้มาให้นั่งเดะบาดนี้
ครับ
เออ
บ้าน บ้านนั้นเพิ่นรู้จักกันบัดเลยเพิ่นเอาบักขามป้อมมาให้
เออ
มาให้ยำ
ยิ่งยิ่ง
อืม
เออ
พ่อรวยนี่อยู่กับยายสองคนแหมอาม
อือๆอืม
ยายนี่ก็ป่วยติดเตียงยายก็
เออ
เข้าใจ
คือภรรยาของพ่อรวยล่ะครับ
แม่น
มันขาด
ครับผม
ไปแล้วมันแล้วเลยล่ะ
แล้วก็ เออ เพิ่นป่วยติดเตียง
แม่นครับ
บัดนี้พ่อรวยสิไปธุระในอำเภอในตัวเมืองนี่ต้องขับรถไปเดะ
แม่นๆๆอันนี้เข้าใจ แม่นเห็นอยู่
เออ บ่มีผู้ขับให้ลูกหลานก็บ่ได้อยู่นำ
อืม ครับพอเราอยู่กันสองเฒ่า
อัน อันตรายมากมาก แม่นแม่น
อืม แม่นอยู่ครับ
บัดนี้ไอ้โรคประจำตัว โรคเกาต์นี่รุมเร้าเลา การสิฝันสิหยังมันก็เลยบ่ บ่ค่อยได้
อืม
อ่า นอนนอน
แม่น
นอนบ่ค่อยได้ฝัน
นี่ ๆ
บ่ได้นอนได้เต็มที่
สามมื้อเดะขาเราก็สิพับได้
นอนบ่ได้เต็มที่ อา
อืม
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 <laughs> มันย่างได้มื้อนี้เดะนี่
มันปวดอยู่บ่
เออ ไปซูนบ่ได้เดะนี่ พับก็บ่ได้
ครับ อืม
ถกขาไปก็ร้องตายเลย คือว่ามันสิฉีกออกจากกันเลยนี่
ครับผม
อืม
นี่มันเซา
อืม
อืม
ย่างได้มื้อนี้
อืม ครับ
บ่แม่นไป ไปหาหมอส่ำทางไปนาบ่พ่อรวย
โอ้ย บ่ว่าแล้ว
เออ
ไปเดี๋ยวก็ไปโรคเกาต์
อืม
ลางเที่ยไปร้อยเอ็ดพู้นเดะ
ครับ
มันอีกอัน
เออตามหมอนัด
นั้นมันหมอนัด
อืม
สองสามเดือนเที่ยหนึ่ง
เออ
อืม
ไอ้ เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก
ครับ
อืม
อ่า ตอนนั้นไปนอนโรงพยาบาลน่ะ
ครับ
อืม
บัดทีนี้ไอ้หม้องโรคเกา
บาดเดี๋ยวนี้ต่อมลูกหมากไข้แล้ว
อาวิน
อันไหน
โรคเกาต์เพิ่นไปรักษาอยู่ไส
อยู่
เกาต์ก็อยู่สุวรรณนี่ล่ะ
สุวรรณนี่บ่ เออ
ว่าแต่บ่กินของผิด
โอ้ที่ว่าเลากินไก่กินหยังเนี่ย
อืม
ไอ้โรคเกาต์แพ้สัตว์ปีกเดะอาม
เกี่ยวโรคเกาต์ แม่นบ่
อืม
เพิ่นว่าเครื่องบินบินผ่านเรือนก็บ่ได้
อ้าวบ่แม่นโรคเกาต์
<laughs>
เอาเครื่องบินก็มีปีกเดะ
ที่เพิ่นที่ ที่ที่ไปรักษาอยู่สุวรรณเพิ่นบ่
เออ
ที่ไปร้อยเอ็ดล่าสุดคือเป็นโรคแปดแม่นบ่
แม่นๆ เออ
โรคแบบนี้
ร้อยเอ็ดต่างหาก
อันนี้เพิ่น เพิ่น เพิ่น บ่เพิ่นเลื่อนขั้นไปฮอดเก้าแล้ว จักหน่อยก็ฮอดสิบ
อ๋อ อืมบ่แม่นถอยหลังแหม
เออๆ อืม
สิเริ่มใหม่จั่งซี้แหม
ไอ้
อืม
หมอ หมอเพิ่นนัดเทื่อละสามเดือนร้อยเอ็ด
โอ
อื้ม
ครับ
สามเดือนเที่ยหนึ่ง
อืม
อืม
โอ้ บ่ได้ฟงบ่ได้ฝันเนาะช่วงนี้เนาะ
เออ นอนนอนบ่ค่อยเต็มที่
บัดทีนี้ ตั้งแต่ ตั้งแต่
พักผ่อนบ่ได้
ก่อนเลขออก
ปวดคอ
ได้มีฝันเตะๆอิหยังบ่ ต่อให้เสี่ยงเสี่ยงเบิ่งต่อให้บ่ได้ถ่ายคลิปที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อืม
มีแบบเสี่ยงถูกถูกบ่พ่อ ตอน ตอนก่อนหน้าที่เลขออก ตอนช่วงช่วงผมบ่ได้มาถ่ายเนี่ยเออ
อ๋อมาหั้นติ
อืม
ได้ฝันบ่หรือ
ฝันก็บ่ บ่เข้า
บ่เข้าแม่นบ่
เออ บ่เข้า ฝันเห็น
อืม
ไว้เล่นการพนันไปหยังบ่เข้า
ครับ บ่เข้าอืม
เออ
อืม
บัดนี้แล้วหลังเลขออกเด้อพ่อเป็นจั่งใด
บ่เข้า
หลังเลขออกตั้งแต่มื้อเลขออกมาเลย จนฮอดมื้อนี้
ฝันก็จั่งใดดอกจำบ่ได้ดอกแต่แต่ว่าคิดมักอยู่แปดสองว่ะ
อือฮึ
ขนาดบ่ฝัน
คิดมักเด้
อืม
ก็คิดมักแปดสอง
คิดมักอยู่
เพิ่นมักมักในใจอยู่
ความมักความมักว่ะในใจมักในใจ
ความมัก มักในใจ
อาอายุ
เว้าเว้าแปด
พ่อ
อุ๊ย
สองก็ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็เดะหั้นแต่ว่าบ่แม่นฝันแต่ว่าคิดมักจั่งใดบ่
อายุพ่อรวย
ขึ้นมาก็ซื้อ
รู้ อา
บ่ บ่ บ่แม่นอายุนำบ่ครับ
อืม
อายุแปด
แม่นอายุก็นั่นล่ะแปดสองอืม
แปดสิบสอง
อ้าว
อ๋อ อายุพ่อรวยนะครับแปดสอง
ต่อให้บ่ฝันก็คิดมักแปดสองอยู่เด้
อา
อืม
เออ
แปดสอง
แต่ก็มีตัวเสริมมาอยู่ครับ
หือ
อืม
ผมก็รู้อยู่ว่าตัวเสริมนี่มีอยู่ เ
อืม
เออ
พราะว่าต้องให้เพิ่นคิดมัก เพิ่นก็คือจั่งสิบ่งบอกว่า อาจสิบ่แม่นเลขเพิ่นตัวเดียว
อืม ตัวเสริมให้ก็รถอั่นด่วนเก้า
หือ
หือ
อ้าวรถมอไซค์คือมาจอดอยู่นี่
เก้า ช่วงเทศกาลเอ้า
บ่รู้แล้วเดี๋ยวตัวเสริม
เออ
โอ้
<chuckles>
นี่บ่
สี่เก้าเอ้ยสี่เก้าแปดเก้า
ออกดูเด้นี่ก็ได้
สี่เก้าแปดเก้า
เอ้า
อืม
อ๋อ
บ่แม่นมันมาเสริมหม้องนี้พอดีไหมมันเป็นจังหวะไหม
เนาะปกติบ่ได้มาจอดอยู่
อืม
นี่ครับ
นี่นะ
เออเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งหม้องนี้
มอไซค์เพิ่นครับสี่
แม่นมอไซค์
มอไซค์ไปหา
สี่เก้าแปดเก้า
สี่เก้าแปดเก้า
อั่นเอางัวกินน้ำเลยมา
ฮะ
อืม
สี่
จอดนี่
สี่เก้า
เก้าแปดเศร้า
<chuckles> เลยเอาเอา
อันนี้ก็จอบดีดีเด้
นี่ครับ สี่เก้าแปดเก้าครับ
เออ สี่
บ่ สี่เก้าแปดเศร้าแล้วว่ะ
มอไซค์ไปเอางัวกินน้ำเลยมาจอดไว้
ปกติเพิ่นบ่ได้มาจอดนี่เนาะ ยามเรามาถ่ายคลิป
แม่น ตกเที่ยงมาไทยเดี๋ยวบ่เห็นรถแบบนี้
เนี่ย
แม่น
อืมสี่เก้า
อืม
สี่เก้าแปดเก้านะ
อืม
เออ
โอเค
ซี่ก็ไปนี่จากแล้ว
แต่ว่า
เอ้า
อืม
โอ้ ขอแสดงความ
เออ
เออ
เสียใจครับ
บักซี่
เออ บักซี่ครับไก่
ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับบ่าวซีด้วยนะครับผมนะ
บ่าว
อืม
บ่าวซี่บ่ ซี่บ่แม่นซี่พิธีกร ซี่ดาราเด้
เอาเป็นซี่ไก่
ไก่ ไก่ ไก่เออต้องเคลียร์เด้
เออซี่ไก่ตี ไก่นี่เป็นเออไก่ไก่ไอของพอสำรวจคือบักซีนปะ
เห็นบ่มาถ่ายคลิปน่ะ
เออ
ได้จากไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออ
จากไปโดนเติบเรียกพ่อ
ไปอาทิตย์แล้วมั้ง
ไปเป็นอาทิตย์แล้ว
เออ
อืม
เพิ่นเพิ่น เพิ่นตายญ้อนอันใดเนาะ
เนื่องในโรคอะไรพ่อ
บ่รู้สาเหตุว่าโรคหยัง
อ๋อ
รู้เด้อลูกเด้อบ่มันบ่เป็นโรคเป็นย้อนหิวเด้อล่ะ
บ่
เออ
บ่แม่นมันบ่
มันตายเองแม่นบ่พ่อรวย
บ่เป็นพ่อหิวบ่
ตายเอง
ตายเองนะ
บักซี่เนาะ
อืม
เพราะ
ค่ะ ไก่ตัวสีขาวๆของพ่อรวย
แม่น
ไก่ตัวสี
เออ
เนาะ
เออตัว
เรามาถ่าย
ขาว
ที่มัน
สีขาว
คลิป
แมนหยอก
อืม
ที่มันเหาะขันออก
หยอกก็ซื้อ
ออกโลดแหม
แม่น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 
ออกก็ออกรถนั่นบ่ถึง
นั่น
เออ
ขันวางนี่
ล่ะนั่นล่ะ
เออ
แล้วก็ออกอีหลี
นั่นล่ะ
แม่ มาถ่ายสองเที่ย บักซี่ขันสองเที่ยเข้าทั้งสองเที่ยเลย
อืม แม่น
มันดิ้นตุบๆๆๆไปเบิ่งว่าหยังมัน
มันเป็นโรคมั้ยพ่อเป็นโรค
อืม ว่าเป็นโรคก็บ่เห็นติดต่อเดะ
แม่นอิหยัง
หมู่
อืม
ตำมันบ่
นี้ก็ดีๆอยู่หมู่
วันที่เท่าไรที่มัน
นี่ก็
บ่แม่นมันถูกตอดบ่
ตายจำได้บ่พ่อ
บ่จำบ่ได้
จำบ่ได้
จัก
บ่แม่นมันถูกอิหยังตอดบ่
ถ้าตอดกับ
จั่งว่าล่ะสงสัย
เนาะ
บ่หูหรือว่าย่างออกไปแล้วก็แล่นไปรถตามแล้วก็แล่นมาหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าเพราะถนนใกล้สิ
อืม อืม
ใกล้ใกล้กับถนนนี่บ่บ่ค่อยกันเด้
บ่มันมันบ่ใครออกไปดอก
เออ
อืม
มันบ่เรื่องบ่นะ
อืมบ่ออกถนน
คิดว่าต้องมีอิหยังตอดมัน
แต่ออกไปทางนี้สงสัยอิหยังกัดวะ
ต้องมี อุ๊ย
บ่รู้
ต้องมีอะไรตอดพะนะ ต้องมีอะไรกัดเนาะ
ก็ตอดแต่แหละอันเดียวกันแหละ
เหรอ
เออ
ตอดไง
เขาฟังไม่รู้เรื่องนะ
โอ้
คนภาคภาค
เกี่ยวกับ
เพราะว่า
กลางน่ะ
บักซี่
บ้านพ่อรวยนี่อยู่ติดป่าเนาะ
ใช่
เอองู
ลางเที่ยงูเหลือม
ข้างข้างหลังนี่สิเป็น
เออ
เฮาก็
ป่าเลย
ตัวเงิน
บ่ฮู้ว่า
เด้อค่ะนี่
ตัวทองก็มี
เอ้าคันยามสิฟ้ายังสิว่างูเพิ่นก็ยังว่าเพิ่น
เออ งู งูสิงทอง
งูสิงทองยังตกใส่นี่เพิ่นยังว่าอยู่นี่
เออ
เออ
งูสิงทองบาดนี้ก็บ่เบิ่งเดะเจ้าของก็บ่สบายบาดนี้
เออ
จนว่าไปไปเทศบาล
อืม ครับ
กลับมายังมาจอดวางนี่ล่ะจอดแล้วเปิดเบิ่ง มันก็บ่มีแล้วเนาะ
เออมัน
มันไป
อืม
แสดงว่ามันไป
แล้ว
อืม
แล้ว
สิงทองมันก็รุ่นส่ำโปรตีนนี่ล่ะบ่ใหญ่ดอก
ครับ อืม
มันมาเข้ารถกูจั่งใด พอดีก็เลขออกมาเนี่ยเลยไปหาซื้อลอตเตอรี่หก
อืม
หกหกไว้
ครับ
ก็มาใส่ใต้ดินไว้อีก
โอ
เสือกไปอ้อกข้างหน้า <chuckles>
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสิได้มาตามเพิ่นต่อในบางเทียนะครับ
เออ
มาตาม เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิมาตามให้ซุงวดเอาต้องให้อย่ามาว่ากันเด้อสิฝันบ่ฝันกะ
เออ
ก็สิมาทายให้เบิ่งบ่บ่แม่นนะเอาเพิ่นบ่ฝันก็สิมาทายให้เบิ่งจังได๋ล่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละคอมเมนต์เนี่ยบ่ว่าจะเป็นไลฟ์สดบ่ว่าจะอิหยังก็ตามถามคลิปนั้นก็ถามหาแต่พ่อรวยถามหาแต่พ่อรวย
ถามหาแต่พ่อรวย เนาะ
เออ
ผมก็ให้มาวินบอกแหละว่าพ่อรวยยังบ่ฝัน ถ้าฝันผมจังสิมาทายก็เลยว่าจังซี่
ผมก็ติดต่อก็โทรอ่า
อืม
สอบถามเพิ่นอยู่ตลอดนะครับ
ก็สอบถามอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าบ่ได้ว่าบ่มาทายเด้มาทายแต่ว่า
อืม
เพราะว่า
เพิ่นบ่ฝัน
อืม
พ่อก็บ่อยากให้มาถ่าย
อืม
เพราะว่าบ่ฝัน
แม่น
อืม
ฟังจากปากเพิ่นเลย
ฝันก็ย้านมันบ่แม่น ก็เลยบ่อยากให้ถ่าย
เออ แม่น
อืม
คันฝันแม่นแม่นก็
อืม
คือที่ผ่านมาก็อยาก
ก็อยากทาย
ให้ถ่ายอยู่
อืม
นั่นเห็นบ่ล่ะ
อยากแจกอยากปันอยู่
แม่นครับผม
อืม
อยากให้พวก เอฟ ซี ได้อยู่
อืม
อาแบ่งปันว่าซั่นเถาะ
นั่นแหละ
ตอนนั้นโอ้
แม่น
สองงวดเข้าติดต่อกันเนาะพ่อรวย
เออก็พอได้
อืม
แม่นคักเลยอะ
ใช้นั่นล่ะเจ้าของก็ได้สองงวดหนักหนักนั่นล่ะ
ตรง ๆ เลยไหม อืม
อืมบ่เป็นหยัง
แสนแตกอยู่
ก็รองวดนี้ล่ะ
แต่ว่าอั่น นั่ง ๆคุยกันก็เหลียวเบิ่งเทิง
เออ
ๆนำแหน่เด้อ
แต่กี้ก็งวดละถูกงวดละ
ห่ามันห้อยตกตอนลงมา
บ่กี่บาท
บ่แม่นเด้เขียวๆมานี่ยากอยู่เดะเรา
เออ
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 <chuckles> ห่ามีงูห้อยตกโตนอยู่เทิง ๆ
ก็แม่นหล่นมานี่เนี่ยวงแตกซะนะ
พักนั้นมัน มันฝันแม่นอีหลีเดะ
ครับ
จนว่าหาญซื้อพู้นเดะ
อืม ตอนนั้นเทิงเข้า
อืม
หยอดเทื่อละร้อยสอง
พรรษาเกี่ยว
เข้า
ร้อยเออ
กันบ่พ่อรวย
พรรษานำแม่นบ่
เข้าพรรษาน่ะมัน
เออเข้าพรรษานำ
เนาะ
เกี่ยวกันบ่
จักมันก็สิเกี่ยวอยู่ดอก เพราะว่าเราอาจสิเคร่งแม่นบ่ อาจสิถือศีลห้าเคร่ง
อืม
ปฏิบัติได้
ครับ
อาจสิเป็นจั่งซั้นก็ได้
ซึ่งบัดนี้พอออกพรรษาปุ๊บ
อืม
พระอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอาจสิไปธุดงค์
เออ เดี๋ยวมันก็มามาดอก
อาจสิบ่ได้อยู่
อืม
<chuckles>
อืมอา
บ่ได้บ่ได้ฝันเกี่ยวกับแบบพระอาจารย์เล่นมาที่ว่าของดับของดีเพิ่น
บ่ บ่ได้เกี่ยวเออ
บ่ได้ฝันเลยโอ้ เนาะก็เรื่องฝันนี่ท่านผู้ชม
ตั้งแต่หลวงพ่ออยู่วัดก็ต้องโทรมานี่เดะ
คือความฝันเนี่ย
อืม
หลวงพ่ออยู่วัดน่ะ
ได้ตัวใด เออหว่างมันถูกนั่น
โอ้
เลาก็ซัดส่งไปให้ อ่า แม่ออกพ่อเลาอยู่
กระจาย
อยู่ทางเออทางภาคกลาง
บางบัวทองนนทบุรีพู้นเดะถูกนำ
อืม อืม
งวดแล้วมาเลาได้บ่ โอ๊ย บ่ได้เดะ อั่น หลวงพ่อว่าซั้น
พอได้เงิน
อืม
พอได้เงินมาสร้างวัด
เออ
ครับผม
อืม
พู้นเดะ แต่พระก็ยังมาถามเลยไผสิเก่งกับพระ
อืม
<chuckles> ไผสิเก่งเท่าพระเนาะ
ที่จริงโยมต้องถามพระเดะเนาะ
เออ
แม่น
ว่าได้
เออ
กลายเป็นพระถามโยมเด้
ตัวใดเออ
เออ
โอ๊ยพระ
ว่าฝันดีบ่
เพิ่นสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ
ก็
ศีลห้ายังสิเอา
เออ
ก็รู้ๆกันอยู่เนาะพระเนาะ
บ่อยู่อยู่แม่นบ่ล่ะเออตามหลักเราก็ต้องเอาศีลห้าอยู่ก็พอแล้ว
ลางเที่ยเพิ่นเพิ่นถือศีล บ่เพิ่นถือศีลเพิ่นก็ เพิ่นบอกเลขบ่ได้
เออ เออ
แม่นอยู่
ก็เลยมาถามนำพ่อรวย
มาถามก็สิแม่นอยู่
แต่ว่าถ้าได้พระถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ก็สึกโลดทันที
<chuckles>
อย่าให้พระถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เออ
ถ้าถูกนี่บ่สึกให้มาเตะข้อยโลด
อ้าวบ่
ฮะ
บ่รางวัลที่หนึ่งก็สิบ่ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาบ่
ก็บ่รู้แหล้วมันก็เป็นจุด อันนี้มันก็เป็นเงินส่วนตัวที่ถูกนะ
แต่
โอ้
แต่
มา
จักแหล้ว
ว่าถ้าเป็นเงินกองกลางก็อีกแบบหนึ่ง
แต่ว่ามาวินเพิ่นว่าคันถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิไปบวช
นะ บ่บ่แม่นไอ้แบ่งครึ่งเด้ <laughs> อืมเนาะเกี่ยวกับอันเรื่องแบบนี้น่ะท่านผู้ชมบ่เข้าไผออกไผดอกเนาะ
เออ เออ อืม
แม่น
เออ แต่ว่าบ่หั้นถ้าผมได้นะสิให้น้องน้ำสองร้อยอยู่
อืม อืม
อืม
รางวัลที่หนึ่งผีตัวเดียว
เออได้ยินว่าให้อั่น ป้าต๋อยห้าสิบบาท โอ้
<laughs>
คือตอนนี้ เอาไปแต่ถูกอยู่ดอก
ถูกเด้อล่ะ
บ่เพิ่นได้อยู่เดะล่ะลอตเตอรี่
ถูกกิน
ได้อยู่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 สามตัวหน้าบ่สามตัวหลัง
เออเพิ่นได้ลอตเตอรี่อยู่อืม สามตัว
ตามตัวหลัง
หลัง
อืม
สามตัวหลังเราก็ได้สองตัว
เป็นสองตัวน้ำ
อืม
อืม หกหนึ่ง
เออนั่นแหละครับกติประมาณนั่นแหละพอได้ปนได้แก้วกัน
หนุ่มอาม เออ หนุ่มอามเพิ่น เพิ่นได้ ได้ได้เกียรติซุงวดล่ะ
บ่ได้จังไดล่ะ
หกหนึ่งแต่ว่าสิบใบ
ก้อนสีได้
อืม
โอ้
ก้อนสีได้นี่พอยังปฏิ
อืม
รถพอท้องแล
อืม
อืม
รถพอท้องแลเนี่ยหกหนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
เนี่ย
ทะเบียนรถเพิ่นเนาะ
อืม
มาที่นี่ พอท้องแลว่าเมื่อบ่ไปเบิ้งรถบ่ถอยส้นไอ้จอมปลวกปฏิเอ้าจะเหิงแล้วปฏิประตูด้านซ้ายนี่ประตูข้างหน้าด้านซ้าย
อืม
ปฏินี่ประตูนี่ยับไปเด้
อืม
ก็เลยพากันไปส่อมไปส่อมมาเอาน็อตยิ่งยัดเลยไปให้เปิดประตูได้เลย
เปิดบ่ได้เลย
รุ่นรุ่นระบบเปิดไม่ได้เปิดโดยเฉพาะฟังคนขับอย่างเดียว
เอาวะ
เออ
เออ
เอาแสดงว่าข้างหน้าบ่ให้ไผมานั่งนำเลาซั่น
ประเด็นนี่ พอท้องแลนี่ท้องแลคนเดิมนี่ถือเลขคือกันเด้อ
อาถูก
เออ
ก็เลยก็เลยเอาหกหนึ่ง
อืม
อืม
มันต้องมาหกหนึ่งเพราะมันประตูด้านซ้ายด้านหน้าข้างหน้า
โอ
อืม
ก็เลยเอาหกหนึ่ง
้ มิน่ามิน่ามื้อนั้นได้ยิน
เอา
อืม
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ มาวิน
อืม
มาวิน
อืม
จากว่าพ่อทองแลทุ่มทุนสร้างถูกเลขตั้งสิบบาท
อา
สิบบาทครับปิดสร้อยเลี่ยงความนะ
พู้นนะ เออ
<laughs>
คนอื่นเข้าบ่ได้
อืม
เข้าได้แต่เจ้าของบ่ปิดซอย
ผู้เดียว
เพิ่นว่า
เขา
บ่รถรถรถไปส้นไหมพอ
บ่ถูกสิไปไสรถเจ้าของแท้ๆ
เออ
รถรถยูเนียนเนี่ยไปส้น
ว่าซั้น
อืม
ทะเบียนหกหนึ่งศูนย์เจ็ดแม่น
หนึ่งหกหนึ่ง
ไปส้น ได้หกหนึ่งแม่นด้วย
เลามั่นใจเดะเลาว่าฝากแต่มึงสิล็อกไว้ ล็อกไว้กูก็ถูกคือเก่าหกหนึ่งเลาว่าจั่งซี้
หลักบอยู่ดิ อืม
อืม
เนาะบ่แม่นหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเนี้ยเดี๋ยวสิมาถามพอให้ เอฟ ซี เพิ่นหายคิดถึงนำแล้วก็สิฝันบ่ฝันก็ตามก็ต้อง
เออ
อืม
มามาตามให้เพิ่นพอ เอฟ ซี เขาอยากเขาก็อยากฟังพอเว้าเรื่องเรื่องหลายๆเรื่อง
อืม
เรื่องต่างๆนานามีประสบการณ์เรื่องแบบใดเนี่ยก็เว้าสู่กันฟังกันไป
อือ ๆ
เนี่ยบ่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำงอกทำงานนี่แหมเจ้าของไปอยู่หม่องใดแน่สิแหม
เออ
เอฟ ซี เขาก็รับฟังนะพอเขาก็เป็นห่วงสุขภาพนำ
เขาก็เป็นห่วงสุขภาพ พ่อรวยนำ ก็ถามข่าวเป็นจั่งใด
อืม
หือ
แม่นครับผม
ช่วงนี้สุขภาพบ่ค่อยดี
อยู่ดีสำบายบ่ เออ
อืม แต่ว่าถ้าฝันนี่
พ่อรวยก็ สุขภาพก็บ่ค่อยดี
บอกกันนะพอ จัดเลยเด้อ
<chuckles>
อืม
สิเข้าบ่เข้าก็ซ้ำสิสิสิมั่นใจบ่มั่นใจก็ซ้ำบอกเพิ่นไปโลด
เออ
ดีก็เฮาดีก็เฮาบ่บอกย้อนหลังว่าเลขออกแล้วค่อยมาบอกนะจ้างสี่จ้างสั้นว่าข่อยอีกผู้ใดก็บอกได้ก็ได้ตัวสำนี่บ่ได้
อืม เออ
ข่อยก็ฮู้อยู่เข้าใจอยู่ทุกคนน่ะถ้าเลขออกเดี๋ยวมันก็ตีกันได้หมดล่ะทุกคน
ฮะ
ถ้ายังบ่ทันได้ออก
กามันว่าอิหยัง
กลับบอกว่าเศร้าจมเนี่ย
นั่น
เออมันว่าออกบ่
เออ
อืมมันว่าออกอยู่ดอกแปดสองนะพอ
อืม
<chuckles>
อืมกลับมาเว้านัวหัวมวนกับพอรวยกันไปนะครับให้หายคิดถึงแน่หมู่เจ้าก็เลยเนาะ
หืออย่า
นะ
ทำ
ปาก อย่าปากไปนะ
เออข้าวหนึ่งขอสัมผัสมันก่อนเออ
<laughs>
โอ้อีก
อืม
เออ
เออเนาะ
บอกซะก่อน
เออ
เออ
ออกตัวไหนก็กา
เฮ้ยบอกบอกซี่มาจัดการนี่ล่ะ
เออ
เนาะอืม
หือ
ออกออก
ห้าเก้าพะนะ
หาเก้าบ่
เออ
มันขัดกับแปดสองบ่
ว่าตัวนั้นแปดสองมันอันตัวตัวล่าง อันนี้มันบอกมันอยู่เทิงๆมัน
อืม คือพอตั้งตั้งตั้งแต่มือเลขออกมาเนี่ยฝันอยู่ดอกแต่ว่าฝันแบบบ่ฮู้เรื่องกันปะ
ห้าเก้าอยู่เทิงๆ
บ่
โอ้
ฝันอยู่ ฝันไป แต่ว่าไปยัง
ลักษณะแบบใด
ไปยังบ่เป็นตาได้ ว่ามันเป็นเลขเป็นเบอร์
อืมฝันจำ
อืม
เออ
บ่ได้
จำบ่ได้เลย
บ่ เลาบ่ได้นอนเต็มที่นำหั้นล่ะ
เออ
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่ท่านผู้ชม
ถ้าจะปวดเก่าเนาะพอเนาะ
นี่ล่ะ เพิ่นก็เป็น
ก็เป็นสามมื้อแล้วแล้วก็ไคไคมื้อนี้ล่ะ
โรคประจำตัวเพิ่นเนาะ
บัดทีนี้
เพิ่นว่าโรคอันนี้คือคือคือจั่งโรคผีตี๋แหมอาม
คือพี่ตี๋เด้โรคเกาต์ เออย่างดีๆอยู่เห็นหยังจ้อง
อืมเออ
เอาไปวางในก่อนลูกยังก่อน
อยู่มื้อนี้
โรคผีตี๋
ลูกพี่ตี
เออ เออ
ทำท่า
โรคสำออย
ลูกทำออย
เออ เพราะว่าโรคหมู่นี้แพ้สัตว์ปีก
อ่า
พอดีเพิ่นเลี้ยงไก่ไว้หลายเพิ่นย่างผ่าน ไก่ย่างผ่านบ่ได้เดะ
เออ
อืม
<chuckles> สิปวดขึ้นมาทันทีเลย
อืม
บวมเลยติ
เออ
ดีนะบักชาบูยางพานนี่ได้อยู่
เออชาบูนอนหลับบ่
เจ้าบูนอนหลับ
คุณบักชาบูนอนรับ
ชาบูมาวินกวนมัน
อัน ว่างานช่องมาวินกวน
ชาบู
ชาบูชาบูชาบู
ไปนอนผุ่นเลย
ชาบู
<chuckles> หลับ
รับ
ชาบู
เพิ่นกินนมแล้วเพิ่นกินนมแล้วแหมว่างหันเพิ่นก็เลยอยาก
อาวินบ่ฮู้เมียดอก อืม
มาวินกวนมาหันมานอน
นอน
อืม
อยู่นี่มาวินกวน
เดี๋ยวกินแล้วหลับเดี๋ยวกินแล้วหลับตัวมัน
<chuckles>
เดี๋ยวต้องตามให้ เอฟซี
นี่เด็กน้อย
นะพอแมนอยู่
นั่นไปกวนมันอีกได้อบัดมื้อเช้า <chuckles>
เพราะว่า เอฟ ซีก็อยากว่าไปตามแบบไม่มีคนเม่นมาหลายคนว่าหนุ่มอามจะฝันไม่ฝันก็ไปตามให้เถอะ
อืมเขาคิดฮอด
เอฟซี ต้องการอยากช่องกีทอดเบิ่งหันแม่การกับไปไทยแม่การเนาะ
<chuckles> เอาไปนอนเทิงอันเก้าอี้ว่ะ
เออ เอามาเนี่ยวินมานาบี
<chuckles> โอ๊ยอย่าอย่าให้บ่าวอามอันบายดูเด้อเพิ่นสิเอาไปย่างปีใหม่เด้อนี่
จับด้วยกันนี่ อ่า
เอ๊ะ
เพิ่นเล็งใส่ได้ทหารเบิ่งปีใหม่พอดี
เฮานี่เฮาเป็นหมู่กันเนาะบอก
เออเอาซะผู้
ที่จริงเนี่ย บัตร ดี เอฟ ซี เนี่ยถอเอา
อ่า สวัสดีครับ
อ่า
มันอยากนอน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<chuckles>
เออ
จ้าเออมึงอย่านั่งโซ่หลายปิดนะเพียงล่ะปิดนะเวลาเวลาปิดปิดนี่เด้อหนึ่งสองสามปิดเลยเอ๊ะ
ปิด ปิดปิดหำไว้นำเอ๊ะ เพิ่นสิ เพิ่นสิเห็นหำ โอ๊ย เออ
อือฮึ
เวลาปิดปิดนี่เด้อไอไอ
มาหน่อยกำลังเป็นตาซังนะคะ
มือมือเจ้าของกับเจ้านี่ปิดไว้ตรงนี้มือไว้ไว้นะ
เออ
อืมเอาเอามาได้มือหรอพ่อนี่
โอ้ยฮอดเดือนแล้วเด้
จะมือแล้วนี่
โอ้เป็นเดือนเหรอ
อืม
โอ้ยเมียบ้านจะลอยออกมาเพิ่นเมียนำเด้อ
เนี่ย เอาวินอยู่อยู่ซื้อเด้อบางทีเอาเอาถ่ายรูปไปแคปไป
อืม
แคปแล้วอ่า
<chuckles>
อะ
เอาไปนอนซะเดี๋ยวตานอนนี่ละเอาอืม
หน้าไผกับหน้าไผ <chuckles>
มานี่มา มา
เออ
อืม
อยากนอน
ได้กินบ่ได้กินใหม่กินเก่าพี้กิน
อืม
อืม
เก่า
อืมนี่กินไหมเจ้านี่
<laughs>
อืม
โอ้ยมันดื้อโพด
อ่ะ บ่แม่นเลี้ยงหมาก็ดีแบบนี้มันได้เว้าได้ยิ้มได้ม่วนเนาะ
มันดื้อ <chuckles> หมาน้อย
แม่นเดะ
อืมแม่นเนาะ
เด็กน้อยอยากได้แรงเลยไปเอามา
อืมอืมตอนนี้นี่แต่ละมื้อแต่ละเว้นพอทุกมื้อนี่เฮ็ดเฮ็ดอีหยังเนี่ยครับตอนผมผมบ่ได้มาตรงมาไทย
อืม
บ่บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ยามนี้ก็ไปเอางัวมาก็มานึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าว
อืม
ตื่นเช้าก็เฮ็ดกับเอางัวไปล่ามคันไปได้แล้วก็มาเฮ็ด
ครับ อืม ได้ได้ได้เข้าไปทำงานบ่เล่นได้แต่ละมื้อแต่ละเว้นนะพอไปอยู่
กับข้าวเออ ไปอยู่
อืม
ก็ไปเทศบาลพู้นล่ะ
ครับ
คัน
อืม
บ่ยากหลายคันไปได้ก็ไป
ครับผม
แต่พัด
อืม
ปวดขามานี่บ่ได้ไปได้สองสามมื้อแล้ว
โอ้ต้องต้องเบิ่งเจ้าของเด้อพอพอบางได้ยินข่าวว่าเป็นลมเนาะ
ไปถูกเสาร์อาทิตย์พอดี
อืม
ว่าเป็นลมนะอืม
โอ้อันตรายแรงตอนไปเป็นลมอยู่
ดีนะเพิ่นบ่ล้ม
อืม
โอ้
นี่ล่ะ
พอดีอั่นมีเจ้าของร้านเฒ่านั้นเลาก็ขายลอตเตอรี่เลาก็ยืนอยู่ใกล้เลาก็จับแขนไว้โอ๊ย
ขับรถผู้เดียวเด้อ
อืม
ข้อยคือเป็นจั่งซี้จั่งซี้ว่าซั้นสิล้มสิล้มผู้หนึ่งอยู่ทางนี้เขาชูแขนไว้เลย
ครับๆโอ้ โอ
อืม
สำคัญว่าอย่า
้
อย่าจับแขนข้อยหมุนอย่าข้อยหมุนบ่ได้
ให้ล้ม
ครับ
หมุนเดะว่าจับไว้ซื่อซื่อพะนะ
อืมๆๆ
อืม
มันไปเลยเดะบาดคนเออ
ๆมันไปเลยมันมันหมุนเลย
เขาแล่นไปเอาเก้าอี้มาให้นั่ง
อ๋อ โอ้จั่งซี้ต้องระวังเนาะเอาวินเนาะ
เอาเก้าอี้มาให้นั่งปั๊บ
แม่น
พอนั่งลงก็จกยามาดมอยู่ในกระเป๋าเจ้าของมาดม
อืม
มาโปะ
อืม
แสดงว่าพก
ดีขึ้นแหน่
แสดงว่าพกยาดมยาหม่องประจำเลย
อา
อืม
เจ้าของร้านเพิ่นก็ไปเอาบักขามป้อมหน่วยหนึ่งมา
อืม
อืม
ความดันต่ำเนาะ
ให้ยำ ว่า
แล้วเพิ่นหน้ามืดเอาสูงบ่
สูง
ความดันสูง
ร้อยร้อยแปดสิบ
คนน้ำสูง
ความดันสูงหน้ามืด
บัดนี้ก็ บักนาวลงไปกับเกลือหน่วยหนึ่งก็เด้อ ปอกเปลือกออก
ครับ
จ้ำเกลือดึงลงไปลั่น ลั่นลงนะ ท้อง
อืม
อืม
บกออกยาวๆเลยเออ
อืมจังจังสิฮู้เมียขึ้นมาแม่นบ่
เออ ท้องลั่นปึด ๆ ๆ ลง
หามัน
ครับ
เตรียมอากๆ
ให้ให้ ให้มันกินนำจักนิ้วแหน่นั่น
ๆ ๆ
เอา
บัดนี้
เอาให้มันแล้วซะถู
ก็เลย ไคว่าตื่นเช้ามาจั่นไปหาคลินิกปิยพงษ์ ปิยพงษ์
เออ
ครับ
วัดความดัน ร้อยแปดสิบห้า พะนะ โอ
โอ้สูงเลยดิ
้
อืม
สูงเลยดิ
บ่เคยเป็นจักเทื่อ
ร้อยแปดสิบห้า
เฮ้อ
หือ
ความดันร้อยแปดสิบห้า
อืม
อืม
กระเพอหลุดออกมานิดหนึ่ง
อืม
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 <laughs>
เอาอันนี้เป็นตัวปริศนา
เว้าเรื่องเป็นคลินิกเดะ
เออ
เราเรื่องไปคลินิก
เป็นตัวปริศนา
เรื่องคลินิกเด้อ
เรื่องความดัน
นะครับ เป็นเรื่องความดันเรื่องปริศนา
อืม
แ
อืม
อืม
ต่ว่าบอกพันๆทันทีถ้าออกสามตัวตรงนี้
อืม
ก็อย่าลืมเดี๋ยวกันแล้วกันนะครับแปดสองกับหนึ่งแปดห้าครับผม
เออร้อยแปดร้อยแปดสิบห้า
อืม
สรุปครับ
<laughs>
<laughs> เอาอีลีนี่
เอาตัวเลขเลยเนาะ ได้ตัวเลข
เอ้า
แม่น
ว่าได้ร้อยแปดสิบห้ามาพอ
อา
มีมีเหลือตัวเดียวปะ
ก็เดียวนั่นแหล้ว แต่ว่าเลขมันบ่ได้นี่หว่า
นี่จบ
แต่ว่าความดันมันร้อย
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้า เออ
สมมติว่าทางงวดนี้ถ้าออกหนึ่งแปดห้าเลยคิดยังไงพี่ทำแต่บ่บ่ได้ฝัน
อืม
อันนี้ อันนี้บอกได้นี่บอกได้นี่คอยบอกแล้วนะคอยบอกกันนะเรื่องมันนี่
เออ เอาคันออก หนึ่งแปดห้า งวดนี้เนาะงวดหน้า
มวยอาวิน
งวดหน้าพ่อรวยต้องไปเป็นลมอยู่ตลาดอีก
อือ
สิวัดความดันอีก
<laughs> บอ ต่อให้บ่ได้เป็น
<chuckles>
กลับไปหาหมอย่อมเสียจากร้อยสองร้อยไปวัดความดัน
เออ ไปเพิ่นวัดความดัน อ๋อเอา
<laughs> เพื่อที่มาบอก
เอา
เอาต่อไปนี้นะ
เอาพ่อรวยเนาะครับ
ถ้าพอรวยบอกแม่นแบบนี้นะ
อืม
บ่ต้องไปฝันหรอกครับผมต่อไปนี้
เออ
วัดความดันอย่างเดียวครับ ความดันขึ้นความดันลงนี่ เอาตามนั่นแหละนะพอนะเอาเจ้าหน้าที่แล้ว
เออ
ยี่สิบสามนาที
โอเคเนาะเอาเป็นประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวพอรวยเพิ่นจะได้ไปเฮ็ดหันเฮ็ดหนีต่อแม่นเดี๋ยวมันจะ
แม่น เลาสิได้ไปเอา
มาทายให้
ถามเพิ่น
งัว
มาให้พ่อให้ เอฟ ซีเพิ่น
ไอ้หายคิดฮอด
หายคิดฮอดเนาะค่ะ
นะครับแต่
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็ถามถึง
ว่าก็บอกกันละถึงสิบ่ได้ฝันกับสามแปดสองกับหนึ่งแปดห้าจบข่าว
ตาม
แม่น
โอ
นั้น
ค่ะ
เคบ่
เลย
อืม
ตามนั่นแหละจะไปเอาหยังหลายเถอะแต่ว่าแล้วครบสุด
อืม
ถึงสิบ่ได้ฝันนะนี่ นี่ขนาดบ่ได้ฝันนะนี่ถ้าฝันนี่หลายโตนิดนึงนะเออ
เดี๋ยว
บ่ได้ฝันเป็นยังไง
เดี๋ยวซี่ว่า อืม ใกล้ ใกล้สิปิดกล้องแล้วสิมามามาสวัสดี
บักซี่จั่งใด
บักซี่จั่งใด
โอ้ย
ชาบู
ชาบู
เอ้ย บักซาบู โอ้ย
โอ
ชาบูเด้นั่นน่ะ
คิดฮอดบักซี่ครับบักซี่จากไปละ
้ บักซี่บัก
<chuckles> ไปแล้ว
เออซี่ไปแล้วเดี๋ยวบักซา
เออบักซี่ว่าซั้น
โอ้
บู
เบิ่งแล้วครับ
อืม
เป็นสมมติว่าอันนี้ขนาดหมาหน่อย
อืม
ถ้าเพิ่นมีหลานแห่งที่คาดกว่านี้
อืม
อันนี้นี่หูอยู่แบบนี้ของแบบนี้
เปิดเปิดเปิด
อืม
เออ
เอานะครับท่านผู้ชมนะเอาตามนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมเด้อแล้วก็วันนี้นะครับก็ได้รบกวนพอรวยเป็นสำนีละเพราะว่ามีเอฟ
ค่ะ
ซี บนอยากคิดถึงอยากให้ไปทายพอรวย
แม่นอยากเห็นหน้า
ก็คือว่าอ้าวก็คือบอกพอแหละว่า ถึงสิฝันบ่ฝันกับซามผมสิมาทายเด้อเอาตามนั้น อ่าเพราะว่าให้ เอฟ ซี เป็นหายคิดฮอดเออเฮาก็ไปสอบสัมภาษณ์กันไปพอมีเรื่องมีก็บอกกันไปโยสู้กันฟังกันไปถ้ามีหลุดออกมาที่ทางหนึ่งแปดห้าเลยบางหัน
<chuckles> โอ้คันคันคันมา
มันหลุดอยู่บางหัน
หนึ่งแปดห้า อีหลีนี่เนาะ
เอาเขาไว้ดีนะนี่
สามตัวนี่
แปดสองเพิ่นว่ามันมากันว่า
อืม
ถ้าเพิ่นหลุดว่าเป็นวันความดันหนึ่งแปดห้าเนี่ยถ้ามันออกหนึ่งแปดห้าอีนี้เด็กเจ้าอย่าลืมนะ
อืม
แบบนี้บ่แน่บ่แน่นะเคยนะบอกผ่านๆแม่นะฟ้าวจดคอยบอกนี่ฟ้าวจดเลย
บ่จดไว้แล้วบ่ได้ซื้อ
จดไปล่ะ ยังอีกยังอีก
อืม
ยังบ่ฟ้าวไปอีก
หาปากกาอยู่
ว่า
<chuckles>
เอาโอเคนะครับท่านผู้ชมเด้อก็วันนี้นะครับ ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางพ่อรวยน้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซนต์แล้วก็มาวิน Channel แล้วก็
ค่ะ
น้องชาบู
น้องชาบูนะครับ
ชาบู
ครับ
อืม
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้านะครับว่าจะไปถ่ายจะทำสถานที่แห่งไหนตรงไหน
ใส่ต้น อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มาถ่ายพ่อรวยพ่อสำรวยให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้หายคิดถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาชาบูชาบู
สวัสดีครับพ่อ
ะ
สวัสดีพ่อรวยด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ปิดจะนี่บังไว้เนี่ยนี่